โอ้เร็ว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 ได้อะไรโอ้ไม่
อ่ะ
ไม่ได้
ได้
โอ้ย
อ่ะ อ่ะ
โอ้ยโอ้ยหรือยัง
แป๊บนะแป๊บแป๊บ
เอามาช่องนี้ก็ได้มาเลย
อ่ะ
มาเฮ้ยอะไรได้อะไรโอ้ไม่ได้
คนต่อไป
คนต่อไป
คนก็อย่าขวางเขาต้องตามแถวๆนะ มันมาอยู่หลังก็อยู่หลังนะ
อย่าแซงคิวกันนะอ่ะ
ใครเสร็จแล้วก็ไปอยู่ข้างหลังทำเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาเลย
ใช่
ใกล้เกินก็ไม่ถึง
เบาเกินไปอ่ะ อ่ะ
อ้าว
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
เป็นกำลัง
ตั้งใจตั้งใจนะเอาพอดีพอดี
ไม่ได้อยู่ตรงกลาง
ได้ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้หนึ่งอันเอาไปเลย
ได้ขนม
ได้แล้วล่ะ
เอ้าหอมแล้ว
ได้อีก
โอเค
ชิ
แรงไปอ่ะแรงไปเบาๆหน่อย
มันแรงไปอ่ะลูกเบี้ยเทหมดไหนเทหมดไหนเทหมดไหน
ไปเก็บเอาให้แสงอ่อนทีเนี้ย
เก็บเอา
อ่ะ
จะไปไหน
ขึ้นขึ้นไปเลงคิวทั้งหลังนู่นเลย
น้องหอมไปอยู่ข้างหลังสิ อยู่หลังนี้
ไปแล้ว
อุ้ยเป็นกำลังใจหน่อย อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยมิวมิวมิว
อุ้ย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 ไม่ได้ ได้ไหมอุ้ยเกือบได้แบงค์ซาวแล้วนะ
เออได้ขนมแล้ว
เออ ได้ขนม
ไม่อันนี้ไม่ได้มัน
จับเส้นอยู่
ไม่ได้มันอยู่ตรงกลางเส้น
วางอยู่บนเส้น
อ๋อ
นี่นะอยู่บนเส้น
เกือบได้
มาได้
อยู่
ขนม
มาได้มาได้
อ่า
ตั้งหลังได้
ไปแล้ว เออสะดุสะดุสะดุ
สะทุอะไร
ไม่ได้ออกเส้นแล้วไป
เอา ไปทุกคนไปเรียนข้างหลัง
เลย
ช่วยพ่อสีเหลืองมา ได้ขนมมาหนึ่งแล้วเนาะทำอีก
อืม
ใครอยากได้ขนมใครได้ขนมอ่ะอ๋อ
ใครได้ขนมเมื่อกี้
เฮ้ยออกเส้นหรือเปล่าออกเส้นหรือเปล่าเนี่ย
เซียนนั่นน่ะ
ได้อีกแล้วเหรอ
ไป
ไม่ได้
ได้เส้นอยู่
นี่เนี่ยแม่มันวางบนเส้นอยู่
มันได้เช่นอยู่
เอ๊
มันยังไม่ได้เอา
อ่า
ะ
แสงหอมมา
จะเอาแบงค์ร้อยให้แหละไม่เอาขนม
โชคดีนะนาย
อ่าเอาเงินเอาขนมก็ได้ แรงเกินไปลูกเบาๆหน่อยลูก
แรงเกินไปแรงเกินไปน้อง
อ่า
เอาหนูขนมให้พี่ชายนะคะ
อุ้ยอุ้ย ได้ปะได้ปะไม่ได้
ยาอ่อนไป
เอออันนั้นเขาได้ไปแล้ว
เอาหนูมิวทำเบาๆ
ทำเบาๆ
ทำเบาๆมาค่อยๆเอามา
เนี่ย
ไม่ใช่มาหาป้า
เนี่ยให้มันเข้าเส้นนี้ดิเนี่ยเส้นตรงนี้
ให้มันมาทางนี้สิลูก
ที่นี่อ่ะ
เอาไปเรียนข้างหลัง ทุกคนมา
เอาเลยหอม
จับเอาทำเบาๆทุกคนทำนี่ค่อยๆทำอย่าเล่นอยู่เขารอคิวอยู่ทำนี่ให้มันมาทางนี้ก็ได้ค่อยๆมานี้
อาปาชาเยปฏิเท
เอามือทำดีๆสิ
มันไม่แค่
เอ้ยมันเบาไปมันเบาไป ได้ไหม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 ออกเส้นแน่เลยออกเส้นแน่เลย
แล้ว
ไม่
นั่นไง
ออก
ทำไมมันหาแม่ตลอดอ่ะ
ได้ กิ้งดีๆสิ
ไปเรียนข้างหลังให้คน
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ตั้งใจ
มัน
สีเหลือง
ตั้งใจ
ยากอ่ะอย่าให้มีของวางอ่ะแล้วก็ขีดเส้นยาวๆหน่อยอ่ะ
เส้นยาวเส้นสั้นมันก็เหมือนกัน
แน่ๆอย่าให้มันออกเส้นนี้ไงอ่ะใคร
มันยากนะ
ยังมีคนได้ไปแล้วนี่เมื่อกี้อ่ะ
เนาะ
เอา ยากเหรอ
พัดลมเหรอปิดพัดลมก่อนไหม
ก็ยากสิ
อ่ะ
ใครจะไปปิดพัดลมปิดสิ
หอมทำ
อืม
อ่ะลองทำดู
อ่ะ
เบาๆลูกเบา
อืม
เบาให้มันกิ้งมาให้มันค่อยด่าลอยมา
ๆเบาขึ้นเบาขึ้นเอาได้
ได้แน่นอนลูกนี้ได้แน่นอน
อืมอืม
อุ้ย
เอา
มันกิ้ง
โอ้แล้วจะพูดทำไมอ่ะ
ไปให้พี่หอมทำพี่อ่อนทำอ้าว
ทำไมมันไปหาแม่ตลอดเลยอ่ะ
อารมณ์เสียแล้วเหรอ กิ้งมาใกล้ๆนี้ก็ได้
เนี่ย มันไปหาแม่ตลอดเลยอ่ะ
อ่ะ ให้เอาออกนี่อ่ะแม่ขยับให้หน่อยนะยาย
อดแน่นอนอด
ขยับให้ล้น เอามาอีก
อ่ะ
ให้มันตรงเส้นหน่อยแม่
บ่ตรงเหรอ ตรง
เออเส้นยาวก็ได้ก็ดีนะ
อ่ะ โอเค เอาเลยทีเนี้ย
อุ้ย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 
หุยหุย
ตกไม่ได้อ่ะเอาใหม่
มาตกจริงๆโอ้ย
ใกล้จะได้ตังค์แล้ว
มิวเหรอ
เกือบได้ตังค์แล้ว
จริงมิวจะได้ตังค์อ่ะ
พรเบาๆเบาๆ
เอามานี่
เอามาใกล้ๆนี่สิเอามาใกล้ๆเนี่ย
เอาก็เอาไปส่งนั่นสิเอาไปส่ง
มาเอามา
จะได้
คนนั่นสิ
ช่องนี้
ตังค์แล้วอ่ะมิวอ่ะ
จะได้ไม่ต้องมาหาแม่ไงอ่ะเดี๋ยวมาทางนั้นมันก็มาหาแม่สิงั้นน่ะ
ไม่ต้องเอาไปทางนี้เอาไปช่องนี้อ่ะ
เดี๋ยว
เนี่ยมันก็ยังไปหาแม่อยู่ดี
บ้านเอียงอ่ะ
มาแม่ไปเล่นดู แม่เล่นดู
อ้าว
ก็ลูกจะเอาเมื่อกี้
นั่นไงเห็นไหม
แม่เกือบได้ตังค์แล้ว ให้เด็ก
อ่ะ
อ๋อ รู้แล้วเทคนิคเทคนิค
เล่นทำแบบนั้นเลย
กิ้งมาใกล้ๆนี่ก็ได้อ่ะกิ้งมาโหแรงเกินไป
อุ้ยอุ้ย
ได้อยู่ได้อยู่อย่าเพิ่งจับพี่เมฆนะอย่าเพิ่งจับ
ได้ไหน
ได้ขนมมานี่เอาไปเลย
หอมไปเอาเลย
เอาไปเลยเนี่ยอันเนี้ย
ไปดิ
เอาไปเลย
โอ้ยพี่ชายได้เยอะตลอด
สองอันแล้วนะ
นี่
เลยอ่ะ
อ้าว
ได้สองอันแล้ว
จะไม่ยอม
หอมทำ
ไม่ไหวใช่ไหม
เอามาทางนี้หอมมาทางนี้
กิ้งมาใกล้ๆเนี่ย
มาบอกนี่นี่
แรงเกินไป
อุ้ยหนูจะได้
เบากว่านี้อ้าว
ให้พี่อ่อนทำ
โหแรงเกินไปนี่ก็
โอ้ยใครมาเตะอ่ะ
แรงมากเลย
ระวังนะ
เบาๆมือเบาๆ
มิว
เอามาบอกนี่เอามาบอก
มันขนมมันอยู่นะ อยู่ดีๆหน่อยสิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หาแม่ตลอดอีกแล้วอ่ะ
ไม่ได้
ได้อันซองไม่มีอะไร
เอามาสิแม่
ได้อันเป่า
ได้อันเปล่า
อืม
เบาๆลูกพ่อลูกพ่อมา
เอาทางนี้ดีกว่ามันจะได้ไม่ต้องไปหาแม่ดิ แม่
แม่นั่งอยู่ตรงนี้
เร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วเลย
ค่อยๆค่อยๆตั้งใจทำลูกค่อยๆแบบกะให้มันถูกสิจะได้ เขาได้สองอันนะเห็นไหม
ทำเลยทำเลย
ยัง
เขาโชคดีเกินไป
เห็นไหมคนเดียวได้สองอันแล้วอ่ะตั้งใจตั้งใจเดี๋ยวก็ได้ สู้ๆเอาเลย
ถามเขารอคิวอยู่
เนี่ยมันไปหาแม่อีกแล้วอ่ะ
ไม่ลูกต้องใช้มือสองข้างที่ลูกค่อยๆกิ้งอะคะ
เอาให้ผู้ชายสีเหลืองทำขึ้นไป
อ่ะ แล้วมันตึงได้ใช้มือสองข้างกิ้งนะทุกคนนะ
เฮ้ย
เห็นไหม
ได้อีกแล้ว
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เกือบได้ทำเหมือนคนนี้
<laughs> อันนี้เก็บไปแล้วเมื่อกี้ซองนี้ว่าง
เนี่ยได้ทำดูเลยทำ
อุ้ยโคตรโชคดีอะนะ
ให้ยายทำดูยายก็ทำ
เอานี่ยายท
ยายทำ
โชคดีมาก
อ่า
ยายทำ
ยายได้ไหม
ยายจะได้ขนมนะ ได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้
ยายได้ไหมเนาะได้ยายได้ขนมไม่ได้ได้ได้ไม่ได้
ไม่ได้
วางอยู่บนเสี้ยน
มันวางอยู่
เกือบได้อะ
เกือบได้แล้ว
อ่า
ให้หอมทำ
เอาสองข้างไหมเนี่ย
กับยาย
สองข้างกิ้ง
อืม เออได้หรือเปล่าเนี่ยได้แล้วแบงค์ร้อย
เกื
<laughs>
ได้ไปใจบันไดบันเวียนเลย
อบอ่ะ
อ่ะ
ไปก่อนเกือบได้แล้วนะ ได้ไหมได้ไหม
แรงไป
แรงมากเลย ต้องเบากว่านี้อีก
มิวเบาๆ
เบาเบามิว
ตายแล้ว
บอกนี่บอกนี่ เอามาใกล้ๆนี่
เอามาช่องนี้ใกล้ๆเนี่ย
เอามาใกล้ๆนี่
เอาช่องใกล้ๆนี่มันจะได้โดนขนมแล้วมันจะได้หยุด
เอาใกล้ๆ
ทุกอย่างที่อยู่ข้างๆนี้
แรง
อ่ะแรงกัน
พรให้พี่พรทำ
อุ้ยระวังนะ
ค่อยทำอย่างนั้นแหละ
เออได้อีกแล้วมันอ่ะ
ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยมันออกเส้นอ่ะอยากให้เส้นยาวๆอ่ะพ่อได้ไหม
ก็พ่อก็ยาวแล้วนะเนี่ยเสี้ยนมาถึงตรง
กิ้งมาใกล้ๆ
อยากได้ยาวกว่านี้อ่ะ
นี้แล้วอ่ะเนี่ย เห็นไหม
ต้องกิ้งกันยาวๆต้องกิ้งใกล้ๆอันนี้
เนี่ยเสี้ยนมันกว้างแล้วนะ
อ่ะ
เนี่ยลูกก็เนี่ยให้กิ้งมาตรงใกล้ๆขนมสิ
เหลืองทำ
โดนขนมก็ได้
ใกล้ๆขนมอ่ะ
อ่ะเห็นไหมนี่เนี่ยเห็นไหมเขาทำอ่ะเห็นไหม
นั่นไง
เออได้วะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใกล้จะได้เรียบร้อยแล้ว
<laughs> อ่ะ
เริ่มโมโหแล้วกัน
เริ่มโมโหกันหมดแล้วอ่ะ
แบงค์ร้อยไอ้หอม
แรงอ่ะเบาเบากว่านี้อีกนิดนึง
เอามาเกือบอันไหน
เอาสองมือ
อ่ะ
อยู่มาตั้งไหนไหนแก
เบา
ดูด้วย
ไปหยุด
สองคนนี่แน่
โอ้ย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 
ยังแรงไปนิดนึงเดี๋ยวค่อยเอาใหม่อ่ะเอาเบากว่านี้นิดนึง
เอามากิน
อันนี้ยังแรงไป
ขนมนะลูกใครมาเลยใครมา
เมื่อไหร่จะ
อ่ะ
อุ้ยอย่าบังอย่าบัง
เกือบได้แล้วนะ
อย่าบังนะอย่าบังนะ
จะบังทำไม
ชนแม่อ่ะเอาไหม
อ่ะเอาแม่ไปนั่งไกลๆก่อน มาหาแต่แม่นี่แหละ
แม่มานั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้
โดดเด่น
ทานข้าวยังลูกทานข้าวยัง
กินใกล้ๆขนมกินใกล้ๆขนม
หมักแตงหมักแตงที่ไหน
กินหมดแล้ว
หมดแล้วเหรออ๋อ เจ้าสั่ง
เอ้ย
เรือแฮม
เออ
เอาเย็นพ่ออะไรต้องผมส่งของ
มันแรงไป
ยังแรงอยู่เลย
แช่เตีย
อ่ะ
เอาเบาๆป่ะ
ใจหลายสองถุง
ขนมชมของคนเดียว
เอาเบาๆไม่ต้องเอาแรง
เห็นไหมเขาได้2 ถุงแล้วเนี่ยยังไม่มีใครได้เลย
แรงอยู่นั้นอ่ะ
ยังแรงอยู่เบากว่านี้อีกอ่ะ
เอาไปลอยให้ได้นะ
เออ
เดี๋ยวไปเลย
อยู่ใกล้ๆนี่
ใครเนี่ยอันนี้ใครอันนี้ของใคร
หอม
หอม
เออ
เกือบได้แบงค์ร้อยแล้วอ่ะ
ได้เป็นร้อย
เห็นไหมเด็กตัวเล็กมากยังเก่งกว่าผู้ใหญ่เลยอ่ะเอาสู้ๆกันเดี๋ยวก็ได้
สู้อะไรอ่ะปัดแปร
เอาใกล้ๆนี่เอาใกล้ๆขนมนี่ไม่ต้องเอากิ้งกับทั้งนั้น
ทำไมพี่ชาย
เพราะว่าเอาสองคนนี่ไหน
แรงอยู่เอาแรงอยู่
เพราะว่าเอาสองคน
นิวอย่าบังนิวอย่าบัง
ตั้งใจหน่อยเดี๋ยวก็ได้เอามือสองข้างดิเอามือสองข้างอย่างเมื่อกี้นะ
มือสองข้าง
โอเคเมื่อกี้เกือบได้แล้วน่ะเอออย่างนี้แหละ เก่งมากลูก
ขนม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 
ลงที่ช่องเปล่า
อันนั้นก็ได้ไปแล้วอ่ะช่องนั้น
ได้ไปสองอันแล้วว้าว
ไปส่ง เอออย่างนั้นแหละจะได้อะ
ออกเส้นละ
ไปหาแม่ตลอดเล
ก็ลูก
ย
ต้องกิ้งมาใกล้ๆขนมมันโชนขนมก็ดีโชนขนมมันอยู่ได้นะ
เอาให้พี่สีให้น้องสีเหลืองนะ
ไม่มานี่จะส่งดูดิ
เอา
ลุงทำอ่ะ
ลุงทำไปเสี่ยงลูกไปไป
<laughs> ลุงก็เหมือนกันนี่
สองข้างอ่ะเอามือสองข้าง
พร
ใช้มือสองข้างค่อยๆโยนน่ะ
ไม่มี
เดี๋ยว
งอนใหญ่แล้ว
นั่นแบบนี้
เห็นไหมเห็นไหมเขาได้อีกแล้วเห็นไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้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 ใจไหล
ลง
20 บาท
แม่
ไม่ได้ ทับเส้นทับเส้นเยอะ
เกือบได้แล้ว เกือบได้แบงค์ร้อยแล้วแบงค์ 20แล้ว
นะ
เก่งนะเนี่ย
น่ะขนมยังปีคนนั้นน่ะ
เออเกือบ
ฝนหน่อยฝน
มีแต่คนเดียวนั่น
เลย
ยังเข้าอะเนาะ
นั่งอย่างนี้ไงนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็ทำ
เออ
โอเคเดี๋ยวจะมาช่วยอ่ะ
ใกล้ๆในสองอ่ะ กินมาถึงจำเอามือสองข้าง
เอานี้ช่วยเอาไม้นี่กั้นไว้อ่ะ
ไปดิ
เออ
หัวกัน
แม่มีตัวช่วยนี่หว่า
อ่ะ
โอ้
เอามือสองข้างไหนกิน
กันยังไง
ไม้เล็กๆก็มีสิทธิ์หลังบ้านพุ่น
มันไปกว่าชื่ออ่ะลูก
เออไม่เป็นไรเนี่ยอ่ะ ทีนี้ไม่กิ้งแล้วนะ
เย้
เย้
อ่ะ อันนี้ช่วยแล้วนะนี่นะอ่ะทำเลย
กินมาใกล้ๆนี่ขนมเนี่ย
เออจะได้ขนมละทีนี้
เออต้องแบบนี้สิ
ทับเส้นไหม
ได้แล้ว
ได้ขนมแล้ว
กันได้เสียงอ่อนได้ขนมแล้วไปเอา
เอาเลยเอาไปเลย
อันนู้น
นี่ก็กินใกล้ๆนี่
มิวทำมิวทำ
กินใกล้ๆมานี่
แม่เดี๋ยวกูค่อยเอาแบงค์ร้อยไปแบงค์ร้อย แบงค์ร้อยนะจ๊ะ
ไม่ได้ไม่ได้
อยู่แต่อันเปล่า
แม่เช่นมันอยู่
เส้นมันอยู่ลูกเอาใหม่
รู้เทคนิคแล้ว
เอาใหม่กัน
ใครได้เมื่อกี้อ่ะเสียงอ่อนเหรอ
เสียงอ่อน
อ่า
เออทุกคนจะได้แล้ว
โอ้ไม่ ขนมสักชิ้นก็ได้นะ
ทับเส้นไหม ทับเส้นไหม
ทับเส้น
แบบทับเส้น เป็นเส้นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้
<laughs>
เอาไปนะ ขนมหรือสวน
แรงไปลูกแรงไป
แรงแรงไป
เดี๋ยวเบากว่านี้นะอ่ะ
หอมเบาๆสู้ๆจะได้แล้ว
กินใกล้ๆ
ขนมละ
เจ้าพ่อจับได้
ขนม
ของฉันอยู่นี่นะ
แล้ว อยากจะร้องไห้อ่ะ
ได้ละมั้ง
ไม่ได้
ชอบ
เออเขาได้ไปแล้วอ่ะช่องนั้นเนาะ
เออเอา
ไอของ
อ่ะ
พี่เอาไปแล้วซองนั้นน่ะ
ขนมเชื่อ
เฮ้ยไม่ได้
นี่แรงไป
อ่ะ
ร้อน
ต้องเบากว่านี้